ใครกำลังมองหาครับรถเก๋ง ECO CAR นะครับสุดประหยัดครับสี่ประตูกว้างขวางครับสไตล์ซีดานนะครับยังไม่ปรับสภาพครับกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน ต้นๆนะครับกับคันนี้ครับ Suzuki Ciaz ครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ครับกับรถปี สองพันสิบเจ็ด ครับรถสภาพนางฟ้ากับงานสีเทาเดิมๆครับกับงานเจ้าของแค่เดียวนะครับรุ่นนี้ไหมครับรุ่นเป็นรุ่นตรงตัวรองท็อปแล้วนะครับมาพร้อมกับคันไฟหน้าครับที่เป็นงานหลอดลูกแก้วนะครับมีงานไฟตัดหมอกคู่ล่างครับแม็กสิบห้านิ้วครับเดิมจากโรงงานนะครับยางผมทำการเปลี่ยนเป็นยางครับปีใหม่ให้นะครับเครื่องยนต์นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ของตัวเบนซินครับของตัว วี วี ที นะครับพร้อมกับขุงแรงม้าครับดีเก้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับมาพร้อมกับกระจกมองข้างเป็นงานปรับไฟฟ้ามีเฟลให้พร้อมครับมีระบบของตัว smart key ให้แล้วนะครับหน้าเดิมนะครับท้ายเดิมนะครับคันนี้นะครับยังไม่ปรับสภาพนะครับเรารับประกันโครงสร้างครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำนะครับภายในนะครับยังไม่ปรับยังไม่ปรับสภาพเช่นกันมาพร้อมกับงานเบาะผ้าครับเบาะแท้เดิมจากโรงงานนะครับพร้อมปุ่มของตัว Engine Start Stop ให้พร้อมนะครับเครื่องเล่นซีดีของดีเลยนะครับพร้อมระบบของตัว Air Auto นะครับด้านหลังนะครับยังไม่ปรับสภาพเช่นกันนะครับมาพร้อมงานเบาะผ้านะครับเบาะแท้เดิมโรงงานถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจหรือกำลังมองหารถเก๋ง ECO CAR สี่ประตูกว้างขวางสไตล์ซีดานสุดประหยัดครับกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน ต้นๆนะครับห้ามพลาดรับชมในคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมทำการรีวิวดูให้ละเอียดครับไปชมกัน สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่รับชมนะครับกับทางช่องเม้งเพชรยนต์นะครับ ช่องที่เป็นศูนย์รวมของตัวรถคัดเกรดคัดคุณภาพนะครับวันนี้เราอยู่ที่สาขาหนึ่งครับของทางสำนักงานใหญ่ครับบริษัทเพชรยนต์นะครับที่มินบุรีกรุงเทพมหานครนะครับด้านหน้านะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับยังไม่ปรับสภาพครับกับรถเก๋ง ECO CAR ครับสุดประหยัดครับสี่ประตูกว้างขวางครับสไตล์ซีดานกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน บาทกับเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นครับต้องคันนี้ครับ Suzuki Ciaz ครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ครับตัวรองท็อปครับกับรถปี สองพันสิบเจ็ด ครับรถสภาพนางฟ้าครับพร้อมใช้งานครับกับราคากับ งานสีเทาเดิมๆสวยๆครับกับเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นนะครับในตัวรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นของตัวรองท็อปแล้วนะครับมาพร้อมกับไฟด้านหน้าครับที่เป็นงานไฟครับหลอดลูกแก้วนะครับมาพร้อมกับงานไฟตัดหมอกคู่ล่างครับจากด้านหน้านะครับโฉมตัวปีสิบเจ็ดนะครับมาพร้อมกับจานด้านหน้าครับโครเมียมนะครับตัดสี่ชั้นนะครับพร้อมโลโก้ของตัว Suzuki ให้แล้วนะครับเป็นรุ่นของตัวครับรุ่นที่ผมชอบมากนะครับรุ่นของตัวครับปี สิบเจ็ด สิบแปด นะครับในส่วนตรงงานโครงสร้างครับให้ดูนะครับริ้วรอยของตรงงานนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาครับยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับอาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับของรถปกติของตัวรถมือสองอยู่แล้วครับไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวผมทำการเก็บรายละเอียดของตรงงานสีครับรอบคันให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับแต่ให้ดูงานสามเหลี่ยม curve ของตรงงานฝากระโปรงนะครับทั้งสองฝั่งไม่มีรอยของการชนโครงสร้างหรือการเคาะงานนะครับรถของเราเพชรยนต์นะครับเปิดมา ยี่สิบสี่ ครับเรา warranty โครงสร้างแน่นอนอยู่แล้วเราที่มีทีมงานครับตรวจสอบมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับถ้าลูกค้ารับรถไปนะครับเจอรถพลิกคว่ำนะครับจมน้ำหรือว่าชนหนักครับทางเรานะครับรับซื้อคืนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย รายละเอียดของตัวงานด้านข้างนะครับเส้นสายด้านข้างงาน body เดิมนะครับมาพร้อมกับรายละเอียดของตัวงานแม็กอลลอยสิบห้า นิ้วเดิมโรงงานนะครับด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสนะครับ มาพร้อมกับยางนะครับเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนเป็นยางปีใหม่ให้ครับแต่เดิมคันนี้ครับมาพร้อมกับยางปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับโช้คด้านหน้าแห้งเดิมนะครับจากโรงงานนะครับเรายังไม่ทำการชำระล้างนะครับแต่ให้ดู detail ของตัวงานโช้คด้านหน้านะครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันโช้คนะครับหรือการดัดแปลงของตัวโช้คด้านหน้านะครับสวมล้อพลาสติกครับเดี๋ยวผมทำการทำความสะอาดนะครับทำสปาชำระล้างครับ refurb ภายในครับล้างห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะครับงานกระจกด้านหน้านะครับกระจกแท้นะครับเดิมจากโรงงานนะครับภาษีพรบเราดูแลต่อให้ถึงปีหน้าอยู่แล้วนะครับ งานฟรีติดตั้งมาแล้วนะครับด้านหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับกระจกมองข้างเป็นงานสีเดียวกับตัวรถนะครับกระจกครับเป็นงานปรับไฟฟ้าครับมีไฟให้พร้อมนะครับงานสีเทาเดิมๆสีสวยนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นงานสีที่ผมชอบมากเลยส่วนตัวนะครับงานกันสาดเดี๋ยวผมติดตั้งให้ประตูทั้งสี่บานนะครับมาพร้อมระบบของตัว Smart Entry แผงประตูด้านหน้าให้แล้วนะครับ ในส่วนตรงงานกระจกครับแท้เดิมโรงงานนะครับผมทำการตรวจสอบเช็คแล้วประตูทั้งสี่บานไม่ว่ากระจกหน้าหรือกระจกหลังนะครับกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะครับตัดขอบด้วยงานโครเมียมให้แล้วนะครับภายในครับรุ่นของตัว จี เอ็กซ์ ครับรองท็อปมาพร้อมกับงานเบาะผ้านะครับเบาะแท้นะครับเบาะเดิมจากโรงงานนะครับ ข้อดีของตัวเบาะผ้านะครับข้อดีนะครับถ้ารถตากแดดจะไม่ร้อนเหมือนกันกรณีของตัวงานเบาะนะครับเบาะหนังนะครับสภาพเบาะเดิมตึงๆครับนั่งสบายๆครับทรงสปอร์ตมากขึ้นนะครับออกแบบดีไซน์ให้ดูล้ำสมัยมากขึ้นนะครับมาพร้อมกับคอนโซลด้านหน้านะครับตัดด้วยงาน trim นะครับด้วยงานสีบรอนซ์เดิมๆสีสวยเครื่องเล่นซีดีนะครับสองดินนะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับพร้อมมาพร้อมระบบของตัวแอร์ที่เป็นแอร์ออโต้ให้แล้วครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติของตัว ซี วี ที แล้วนะครับให้ดูโครงสร้างของตัวงานเสา A นะครับงานฝั่งซ้ายนะครับหัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับนะครับ mark สีแต้มสีอยู่ครบครับโครงสร้างงานเสา A ฝั่งซ้ายดูได้จากเหลี่ยมสันหัวน็อตนะครับสภาพโครงสร้างเดิมๆนะครับรอยสปอตเป็นอาร์คนะครับ เชื่อมจาก robot นะครับจากโรงงานนะครับไม่มีการตัดต่อการชนโครงสร้างนะครับหรือการเคาะงานเพิ่มเติมนะครับเลนของเราไม่มีชุบลูกศูนย์หายนะครับหรือมีการกลับสีนะครับหรือการกรอไม้นะครับให้ดูโครงสร้างงานด้านข้างนะครับงาน body เดิมๆนะครับสปอตเป็นอาร์คนะครับกลมแท้เดิมนะครับเชื่อมจาก robot นะครับจากโรงงานนะครับ งาน scuff plate ด้านข้างมาให้ครับพร้อมกับเลขตัวถังครับ เอ็ม เอ็ม เอส ซี นะครับลงท้ายด้วย สองศูนย์เก้าหกสามแล้วนะครับ งานด้านข้างครับอาจจะมีริ้วรอยของการใช้งานของตัวรถนะครับเดี๋ยวผมทำการเก็บริ้วรอยของตัวงานครับสีด้านข้างครับให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบแผงประตูด้านข้างนะครับตัดด้วยงาน trim สีเทาเดิมๆสีสวยเงาๆนะครับกระจกโล่งไฟฟ้าด้านจับงานประตูเป็นงานโครเมียมครับมีระบบเซ็นล็อกครับให้ประตูทั้งสี่บานแล้วที่วางขวดน้ำนะครับแก้วน้ำลำโพงมีให้แล้วนะครับแต่ให้ดูโครงสร้างของตัวงานแผงประตูด้านข้างนะครับตะเข็บซิลิโคนงานด้านข้างนะครับงานเดิมๆนะครับรถงานเดิมๆนะครับตะเข็บซิลิโคนด้านข้างจะทำการจิกเข้านะครับถ้ารถมีการเคาะงานหรือการเก็บงานสีเพิ่มเติมนะครับงานสีของตัวตะเข็บซิลิโคนนะครับจะกดไม่เข้านะครับรอยสปอตเป็นอาร์กลมเดิมนะครับโครงสร้างงานเดิมๆนะครับลูกยางขอบประตู ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยเปื้อนนะครับต่อมาแผงประตูด้านหลังครับด้านหลังนะครับมาพร้อมกับงานเบาะผ้าเช่นกันนะครับข้างในยังไม่ปรับสภาพนะครับผมทำการมารีวิวให้ลูกค้าเห็นก่อนว่าสภาพเบาะเดิมๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยครับเปื้อนนะครับของตรงงานเบาะด้านหลังนะครับที่พักแขนด้านหลังนะครับมีให้มีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำครับพร้อมกับงานติดเป่าจิโจ้ด้านหน้าทั้งสองฝั่งแล้วนะครับงาน headroom นะครับเดิมๆนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับอาจจะมีรอยยันเล็กน้อยนะครับที่ผมทำการเก็บรายละเอียดของตัวงาน headroom ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะครับสภาพเบาะเดิมๆสวยๆนะครับโครงสร้างแผงประตูด้านหลังนะครับดูจากเหลี่ยมสันหัวน็อต mark สีแต้มสีนะครับ อยู่ครบเหลี่ยมสันหัวน็อตเดิมๆนะครับโครงสร้างงานเดิมๆนะครับแผงประตูไม่มีรอยนะครับถลอกนะครับหรือรอยนะครับเปิดเปื้อนของตัวงานแผงประตูด้านข้างครับมีปุ่มล็อกเด็กให้ด้านหลังคู่ประตูด้านหลังนะครับตะเข็บซิลิโคนนะครับงานเดิมๆนะครับลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยเปื่อยของตัวลูกยางขอบประตูนะครับรับประกันโครงสร้างแน่นอนอยู่แล้วครับถ้าลูกค้านะครับไป เจอรถนะครับชนโครงสร้างที่จมน้ำครับทางเรารับซื้อคืนครับเต็มจำนวนนะครับด้านหลังมาพร้อมกับงานแม็กล้อแม็กเดิมๆสวยๆนะครับไม่มีบีรอยฟุตบาทนะครับยางผมทำการเปลี่ยนเป็นยางปีใหม่ให้ด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสนะครับด้านหลังเป็นงานเบรกดำนะครับให้ดูโช้คด้านหลังครับ แห้งๆเดิมๆนะครับไม่มีรอยซึมรั่วนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับผมมาทำการรีวิวให้ลูกค้าเห็นก่อนนะครับว่าโครงสร้างเดิมนะครับซุ้มล้อพลาสติกนะครับไม่มีรอยแตกนะครับตัวหมุดพลาสติกยังยึดติดเหมือนเดิมนะครับคันนี้รองรับน้ำมันครับที่เป็นของตัว อี สิบ ให้แล้วนะครับติดตั้งงานสเกิร์ตให้รอบคันแล้วนะครับงานท้ายเดิมๆนะครับสวยๆนะครับพร้อมโลโก้นะครับหรือแบตของตัว Suzuki ให้แล้วนะครับด้านหลังนะครับมามีงานไฟทับทิมให้สองจุดนะครับอาจจะมีริ้วรอยนะครับของตัวงานสีด้านหลังนะครับที่ถลอกบ้างครับตามการใช้งานนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวผมทำการเก็บริ้วรอยอะไรของตัวงานสีนะครับของตัวงานสเกิร์ตด้านหลังให้นะครับโลโก้ Suzuki ด้านหลังมีให้นะครับมาพร้อมกับงานนะครับของตัวงานท้ายเดิมๆครับมีงานไฟเด็กถ้วยสารนะครับให้พร้อมนะครับ กระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์นะครับซูซูกิแล้วนะครับมีโรชนของตัวไล่ฝ้านะครับมาพร้อมกุญแจครับที่เป็นงาน keyless แล้วนะครับสามารถทำการเปิดได้นะครับสามวิธีนะครับหนึ่งครับผ่านทางกุญแจนะครับของตัว keyless นะครับในการเปิดฝาท้ายนะครับหรือทำการเปิดงานฝาท้ายงาน manual นะครับแล้วก็ทำการเปิดทางปุ่มครับด้านหน้าของบุคคลขับแล้วนะครับ งานฝาท้ายนะครับไปดูนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยการไขขันของตัวงานชุดประแจนะครับงานตะเข็บซิลิโคนงานด้านข้างเดิมสปอตเป็นอาร์คกลมๆนะครับเดิมๆนะครับไม่มีการชนโครงสร้างของตรงงานด้านท้ายนะครับด้านหลังครับสามารถขนกระเป๋าครับเดินทางได้ สองถึงสาม ใบเลยนะครับ ในส่วนของตัวงานด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับงานครับชุด ชุดปะยางนะครับให้ดูสีทางมะพร้าวนะครับ สีมะพร้าวครับเดิมๆนะครับไม่มีการเชื่อมต่อหรือการเคาะงานนะครับของตัวงานด้านท้ายนะครับดูได้จากงานท้ายนะครับ เดิมๆนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาผมยังไม่ทำการปรับสภาพชำระล้างนะครับเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดของตัวงานให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับ ดูโครงสร้างของตรงด้านท้ายครับด้านหลังครับไฟคอนโซลท้ายมีให้พร้อมนะครับโครงสร้างเดิมๆครับรถสภาพเดิมครับไฟท้ายแท้เดิมครับของตัวไทโกโตะครับจากโรงงานทางฝั่งขวานะครับ และตรงงานฝั่งซ้ายนะครับ ต่อมานะครับงานฝั่งขวานะครับให้ดูนะครับงานฝั่งขวางาน body เดิมๆนะครับริ้วรอยอาจจะมีเล็กน้อยของการใช้งานเป็นปกติอยู่แล้วนะครับแต่ให้ดูสภาพแม็กนะครับแทบจะไม่มีริ้วรอยของการปีนฟุตบาทนะครับโช้คแห้งนะครับเดิมนะครับจากโรงงานนะครับ แผงประตูด้านหลังนะครับ สภาพเดิมๆนะครับอาจจะมีริ้วรอยของตัวงานฝุ่นนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามามาครับเรายังไม่ทำการปรับสภาพโบทำการรีวิวลูกค้าเห็นโครงสร้างแท้ๆของตัวรถคันนี้ก่อนนะครับสปอตเป็นอาร์คนะครับของตัวโครงสร้างนะครับ งานเดิมๆนะครับไม่มีการเคาะงานนะครับการเชื่อมต่อนะครับของตัวงานของตัวงานด้านข้างนะครับด้านบนนะครับและงานด้านข้างนะครับ งานเสา C ครับ body สีเดิมๆนะครับ ต่อมาแผงประตูด้านหน้าครับระบบของตัว Smart Entry มีให้แผงประตูคู่หน้าแล้วนะครับริ้วรอยเล็กน้อยผมทำการเก็บให้นะครับกระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้พร้อมมาพร้อมเครื่องยนต์ของตัวเบนซิน วี พี ที วี ที ครับของตัวสุดประหยัดขนาดของแรงม้าที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับสภาพแม็กเดิมๆเดี๋ยวยางผมทำการเปลี่ยนเป็นยางปีใหม่ให้ครับปียี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับทั้งสี่เส้นนะครับช่วงด้านหน้าแห้งเดิมนะครับจากโรงงานนะครับดูได้จาก mark สี นะครับแต้มสียังอยู่ครบนะครับส่วนล้อพลาสติกนะครับไม่มีรอยแตกครับบุตรการยึดติดยังอยู่ชัดเจนนะครับ อยู่เหมือนเดิมนะครับ ภายในนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับงานนะครับเบาะผ้านะครับเบาะปรับคนขับเป็นหกทิศทางนะครับโครงสร้างงานเสา A ฝั่งขวาครับ หัวน็อตเดิมๆ mark สีแต้มสีอยู่ครบนะครับ โครงสร้างงานเดิมๆนะครับ รอยสปอตเป็นอาร์คนะครับ เดิมๆนะครับ ด้านข้างนะครับสปอตเป็นอาร์คกลมแท้เดิมนะครับ จากโรงงานลูกยางนะครับ ยังเดือดๆอยู่นะครับให้ดูโครงสร้างงานเสา B ฝั่งขวาเดิมๆสติ๊กเกอร์การตัวลำยางมีให้มาพร้อมกับงานพวงมาลัยนะครับสามก้าน multifunction มีระบบแอร์แบ็กด้านหน้าให้พร้อมนะครับรุ่นของตัว จี แอล เอ็กซ์ ครับจะได้ตัวปุ่มของตัว Engine นะครับ Start Stop ครับด้านข้างมีไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับมีให้นะครับงานฝาท้ายสามารถทำการเปิดได้นะครับจากทางปุ่มด้านล่างนะครับ กับหน้าจอของการใช้งานนะครับคันนี้อยู่ที่ สี่หมื่น นะครับ สามพัน โลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมเลยคันนี้นะครับ เฉลี่ยรถครับปีสองพันสิบเจ็ดครับเจ็ดปีใช้งานเพียงแค่ สี่พัน กิโลเท่านั้นครับถือว่าน้อยมากนะครับ ขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์คันนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับมาเครื่องยนต์ครับสุดประหยัดเลยนะครับผมกำลังมาที่เก้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับรองรับที่เป็นน้ำมันที่เป็น อี ยี่สิบ ให้แล้วนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับสภาพเดิมๆนะครับไม่มีริ้วรอยถลอกนะครับ ตัดด้วยงาน trim นะครับงานสีเทาเดิมๆสีสวยไฟครับฉุก Emergency Light หรือไฟฉุกเฉินมีให้แล้วเครื่องในซีดีของดินนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับ อยากทำการ test ให้ดูนะครับเครื่องยนต์นะครับ สภาพเดิมๆนะครับแอร์เย็นๆเดิมๆเลยแอร์ออโต้มีให้แล้วนะครับมาพร้อมกับพอร์ตของตัวครับ Powerlet นะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีให้ช่องใส่ขวดน้ำแก้วน้ำมีให้ครับมาพร้อมระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติครับที่เป็น ซี วี ที นะครับเป็น พี อาร์ เอ็น ดี แอล นะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับเบรกมือ manual ใช้งานง่ายๆนะครับที่พักแขนตรงกลางมีให้พร้อมนะครับ ระบบแอร์แบ็กด้านข้างมีให้นะครับเกียร์ลิ้นชักมีให้เหมือนเดิมนะครับ แผงบังแดดด้านข้างนะครับ มี กระจกให้นะครับเฉพาะสำหรับบุคคลที่นั่งด้านข้างนะครับไฟคอนโซลตรงกลางใช้งานได้ปกติกระจกมองหลังเป็นงานตัดแสง manual แผงบังแดดบุคคลขับก็มีกระจกให้ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับหรือแล้วก็มองหารถเก๋ง ECO CAR นะครับสุดประหยัดครับสี่ประตูกว้างขวางนะครับคันนี้มาพร้อมกับเครื่อง เล่นนะครับสี่สองดินนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับรับสายวางสายได้นะครับผ่านทางพวงมาลัยเลยนะครับกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน ต้นๆนะครับกับราคาที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามารถเข้าดูรถครับและทดลองขับได้เลยครับที่บริษัทยนต์ครับหรือสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถนะครับหรือไฟแนนซ์นะครับกับทางผมได้เลยนะครับเซลเม้งที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ ครับ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม ครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ครับทักเข้ามาสอบถามไลน์ของตัวรถหรือไฟแนนซ์นะครับทุกอาชีพของลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะครับพนักงานเอกชนนะครับค้าขายนะครับเกษตรกรทำไร่ทำนาทำสวนตรงนี้ครับสามารถออกรถได้นะครับลูกผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน ต้นนะครับเดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องหน้ารถดีกันครับ มาต่อกันครับคันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับเบนซินนะครับสุดประหยัดนะครับสี่สูบนะครับ พร้อมกับขุมแรงแรงม้าครับอยู่ที่หกเก้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับรหัสเครื่องครับ สิบสอง เค บี นะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับคันนี้เพิ่งเข้ามามานะครับอาจจะมีการใช้งานนะครับคราบเศษฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ให้ดูสภาพเครื่องยนต์รอบเครื่องเดินนิ่งๆปกตินะครับ ไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับหรือแหลกแปลงในส่วนตัวงานเครื่องยนต์รถไม่มีเคยมีบัตรของการติดแก๊สนะครับดูได้จากม้าสีนะครับแต้มสีนะครับอยู่ครบนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับใช้งานมาแล้วนะครับเจ็ดปีนะครับคันนี้นะครับให้ดูโครงสร้างสภาพเครื่องยนต์เดิมๆเดี๋ยวผมทำการชำระล้างนะครับห้องเครื่องให้ใหม่ๆเลยนะครับล้างห้องเครื่องนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ ดูได้จากงานฝากระโปรงนะครับเด่นสันโคลนเดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยของการชนโครงสร้างนะครับงานสเก็ตโคลนเดิมๆนะครับนี่คือคราบเศษฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวผมทำการขัดเก็บในของตัวงานนะครับให้ลูกค้านะครับก่อนนะครับส่วนการความร้อนนะครับมีให้นะครับให้ดูนะครับงานโครงสร้างด้านหน้านะครับงานเดิมๆนะครับสีเดิมๆนะครับงานฝั่งขวา หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับ โครงสร้างงานเดิมๆนะครับ เบ้าโช้คเดิมๆนะครับ เลขตัวถังยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ รอยซีลทางมะพร้าวนะครับเบ้าโช้คเดิมๆนะครับอาจจะมีคราบสนิมของตัวงานเบ้าโช้คเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นปกตินะครับรถนะครับเจออากาศนะครับร้อนนะครับเย็นนะครับอาจจะมีคราบสนิมของตัวงานด้านหน้าเดี๋ยวผมทำการขัดรายละเอียดของตัวงานสนิมให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับชุดระบบเบรกครับ เอ บี เอส มีให้นะครับงานซีลทางมะพร้าวด้านในงานเดิมๆนะครับให้ดูโครงสร้างงานเดิมๆนะครับงานแก้มฝั่งซ้ายนะครับ ดูรูเจาะเดิมๆซีลทางมะพร้าวเดิมๆสวยๆนะครับไม่มีรอยโครงสร้างของการชนโครงสร้างนะครับแบตเตอรี่ถ้า ผมกำลังงานทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับโครงสร้างงานด้านล่างนะครับนี่คือคราบเศษฝุ่นนะครับ ให้ดูรอยนะครับ โครงสร้างงานด้านในงาน body เดิมๆนะครับเรารับประกันนะครับหลังการขายนะครับ สามสิบ วันนะครับ เกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ครับ ถ้าลูกค้ามีปัญหานะครับ สามารถเข้ามาแก้ไขครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหารถเก๋ง ECO CAR ครับสุดประหยัดครับสี่ประตูกว้างขวางครับสไตล์ซีดาน กับเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นนะครับกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน ต้นๆครับกับ Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสอง GLX ครับตัวรองท็อปรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับกับเลขไมล์ครับเพียงแค่ สี่หมื่นสามพัน นะครับกับราคารถอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามารถเข้าดูรถและทดลองขับได้เลยครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์อยู่ตรงซอยศรีไทย หกสิบแปด นะครับแยกหนึ่งนะครับมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยนะครับเซลเม้งที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม เบอร์โทรนี้ครับแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์นะครับตามต่างจังหวัดนะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัท แล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ลูกค้านะครับแล้วแถมฟรีครับบริการบิลสมาร์ทฉุกเฉินให้ลูกค้าอีกหนึ่งปีครับและแถมบัตรรางวัลให้ลูกค้าอีก หนึ่งพัน บาทนะครับฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์นะครับ อี พี หน้านะครับเรามีรถคัดเกรดคัดคุณภาพครับสภาพเดิมสวยเราจะมานำเสนอให้ทางลูกค้านะครับวันนี้ทางเม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ